สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงแนะนำรถครับ วันนี้ฉันจะเป็นเจ้าแห่งรถกระบะนะครับ ดูเลยครับ รถกระบะ มากมายสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียว มีทั้งโตโยต้า มิตซู นิสสันนะครับ เยอะแยะมากมายมีให้เลือกกันหลายคันเลยนะครับ นี่แค่แถวแรกเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในแถวสอง มามามาตามมาเลยครับ เป็นไงครับ เยอะแยะมากมายครับ สวยๆทั้งนั้น ใครที่ชื่นชอบสนใจรถกระบะนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ แอดไลน์หรือโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะครับ ชอบรุ่นไหนยังไง โทรปรึกษากันได้เลยนะครับ ไม่เสียตังค่าปรึกษานะครับ รถกระบะของเรานะครับ ตัวสวยๆ ชุดแต่ง ที อาร์ ดี แบบนี้ก็มีนะครับ แต่งมาจากโรงงานกันเลยนะครับ หรือจะเป็นตัวเดิมๆนะครับ จากโรงงานเราก็มีนะครับ ดูกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็แนะนำกันพอของปากหอมคอนะครับ ใครอยากเข้ามาดูตัวจริงนะครับ โทรติดต่อหรือแอดไลน์นัดกันมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ด้านล่างและก็ ไลน์ แอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ